สวัสดีเช้าๆครับ วันนี้เช้าวันเสาร์ที่นักเรียนหยุดโรงเรียนกัน แล้วก็ ช่วงเช้าแล้วก็ว่างไม่มีอะไร ก็จะมาถ่าย รูปถ่ายวิวในสวนกัน เพื่ออัปเดต ของอ่ากิจการกิจกรรมตัวเองแต่ละวัน วันนี้ผมจะพาไปดูตั๊กแตน ตั๊กแตนอายุ อ่า สิบวัน ไม่ถึงดิแปดวันแปดวันครับ ตั๊กแตนแปดวัน อ่าผม เลี้ยงรอบนี้ มีโรงเรือนอยู่สี่โรงแต่ว่าจะเป็นโรงเล็กเป็นโรงโรงเล็กซะ สองโรง แล้วก็เป็นโรงโรงขนาดสองเมตรคูณสามเมตรสูงเมตรแปดสิบอีกสองโรง แล้วก็มีแผนจะเพิ่ม อ่าสองเมตรคูณสามเมตรอีกสักสองโรง ผมดูปริมาณการแตกตัวของไข่ตั๊กแตนรอบนี้ มันแตกตัวเยอะมากผมกลัวมันจะแออัดกันนะครับเพราะว่า ถ้ามันแออัดกันปุ๊บเนี่ยปัญหามันจะเกิดก็คือหนึ่งแย่งอาหารสองแย่งที่อยู่กัน แล้วก็กัดกัน เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของสัตว์อยู่แล้วเพราะว่า พวกนี้เป็นสัตว์เป็นสัตว์ เขี้ยวเขี้ยวคมเขี้ยวแหลมเขี้ยวแข็ง มันเป็นพวกกันกินหญ้ากินพืช นะครับเนี่ยครับ อันนี้คือโรงแรกที่เราทำ โรงนั้น เป็นแต่ไข่วันที่ สิบห้าสิบหก แตกสิบหก และโรงนี้แตกยี่สิบสอง นะครับ ไม่เต็มเต็มไหม อันนี้ครับประมาณนี้ นี่ครับ สองโรง เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับนี่ครับ ดูดิเดี๋ยวจับกันกลุ่มตอนนี้อาหาร อาหารแห้งหมดแล้ว อาหารคงต้องเพิ่มอาหารแล้ววันนี้ หญ้าอย่างที่ใส่ไปเมื่อ เมื่อวานนี้ตอนช่วงประมาณ หกห้าโมงห้าโมงเย็น เนี่ยครับดูดิครับ เรียบร้อย เดี๋ยวต้องคงต้องหามาให้ตอนนี้ครับเดี๋ยวไม่ทันการแน่เลย อันนี้น่าจะลอกคราบรอบนึงแล้วครับเพราะว่าตั๊กแตนนี่จะลอกคราบทุกห้าวันดูนะครับดูมุมนู้น เห็นไหมฮะ มุมนู้น ตั๊กแตนทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่มดตะนอยนะ นี่ตั๊กแตน เนี่ยผมผมกังวลว่ามันจะแน่นจะแออัด เนี่ยนะครับนี่ครับลอกลอกคราบลอกคราบแล้วครั้งครั้งหนึ่งแน่นอนเพราะว่าตัวมันมันโตจากจากเมื่อวาน อ่าเนี่ยครับนี่ครับตัว อันนี้อายุ อ่า แปดวัน นับถึงวันนี้นะแปดวัน นี่ครับนี่ครับ อันนี้คอกหนึ่ง ตัวนี้ไข่ กิโลครึ่ง นะครับไข่ไข่กิโลครึ่ง คอกนี้ไข่กิโลครึ่ง อ่ายังยังแตกไม่หมดนะครับแต่ว่าเราคงต้องยกออกอะเพราะว่า มันจะแตกไซส์ น่าจะต้องเอาเอาออกแล้วแหละ เอาออกเพื่อป้องกันการแตกไซส์ นะครับอันนี้ไข่ กิโลครึ่ง ข้างบนไม่มี แต่ไปจับกลุ่มกันที่นู่นน่าจะน่าจะต้องการอาหารแล้วคงต้องไปหาอาหารให้แล้วแหละ อันนี้ข้อที่สองอันนี้อันนี้แตกตัวไปที่อะไรนะแม่ ยี่สิบสองใช่ไหม
ยี่สิบสอง
อ่าไข่กิโลครึ่งเหมือนกันใช่ไหม
โลสี่ขีด
ไข่โลสี่ขีดครับพวกนี้ อ่า เนี่ยครับเมื่อวานนี้ผมให้ผมใส่ใบกล้วยไป สี่สี่ใบอ่ะ ดูดิครับเห็นไหม อ่าตัวนี้แตกตัวยี่สิบสาม ยี่สิบสามวันนี้สามสิบอ่าลอกคราบไปแล้วหนึ่งครั้ง ลอกคราบไปแล้วหนึ่งรอบ เนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับดูครับ ผมผมห่วงเรื่องสถานที่อยู่นะครับเพราะว่า ดูแล้วน่าจะแออัดเดี๋ยวต้องต้องต้องเพิ่มต้องเพิ่ม คอกให้เขาแน่นอน เนี่ยครับ เนี่ยครับเต็มหมดเลยครับข้างบน นี่ที่เขาขึ้นข้างบนนี่คือเขาเขาจะลอกคราบนะครับเขา คือเวลาเขาลอกคราบเขาต้องการความปลอดภัยนิดนิดนึงอ่ะเขาเลยขึ้นข้างบนกัน โอเค เดี๋ยวยังไงผมมาอัปเดต ช่วงต่อๆไปของการเจริญเติบโตอีกรอบนะครับ สวัสดีครับ